สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าเป็นสว่านกระแทกไร้สาย Hyundai รุ่น HD หกเก้าหนึ่ง H มาครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูมีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ มีกล่องกันกระแทก ตัวเครื่องดีไซน์สวยงาม แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ลิเธียมไอออน มีให้ สอง ก้อนนะครับ ตรงนี้ ที่ชาร์จแบตระบบ Quick Charge นะครับ ชาร์จได้เต็มภายในเวลาไม่เกิน สี่สิบห้า นาที หัวสกรูนะครับ มีทั้งแฉกและแบน มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ แบตเตอรี่สามารถถอดได้จากการกดปุ่มด้านหน้านี้แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ง่ายๆครับ จากนั้นเวลาใส่ก็ใส่กลับไปที่เดิมแบบนี้นะครับ สามารถปรับแรงบิดได้ สิบแปด ระดับ ปรับระบบการเจาะได้ สาม ระบบคือไขน็อต ไขสกรู เจาะไม้เจาะเหล็ก เจาะปูน ปรับระดับความแรงได้ สอง ระดับ นี่นะครับตรงนี้ ปรับหมุนซ้ายหมุนขวาได้จากสวิตช์ด้านข้างนี้นะครับ สามารถเช็คระดับแบตเตอรี่ได้จากไฟ แอล อี ดี ด้านนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการไขสกรูให้ดูนะครับ เริ่มต้นด้วยการใส่ดอกสกรูนะครับ ใส่ทางนี้นะครับ จับล็อกด้านในไว้ และหมุนให้แน่นแบบนี้ จากนั้นผมจะจับปรับแรงบิดมาอยู่ที่หนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เจาะให้ดูนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเจาะไม้ให้ดูนะครับ เริ่มต้นด้วยการใส่ดอก เปลี่ยนเป็นดอกเจาะไม้นะครับ ใส่มาแบบเดิมนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ จากนั้นปรับระบบการเจาะให้มาเป็นเจาะไม้เจาะเหล็กตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ครับผม จากนั้นวางในตำแหน่งที่เราต้องการเจาะนะครับ แล้วก็ปรับเป็นหมุนขวานะครับ ก็คือการหมุนลง จากนั้นจับให้มั่นแล้วก็เจาะได้เลยครับครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเจาะเหล็กให้ดูนะครับ เปลี่ยนดอกเป็นดอกเจาะเหล็ก ครับ จับดอกให้แน่นนะครับวิธีการ จากนั้น ใช้ระบบเดิมนะครับก็คือระบบที่สองก็คือเจาะไม้เจาะเหล็กตรงนี้ ปรับ ระบบเป็นหมุนขวานะครับจากนั้น วางในตำแหน่งที่เราต้องการเจาะ แล้วก็จับให้มั่นนะครับเหมือนเดิมแล้วเราก็กดเจาะได้เลยครับ เรียบร้อยครับผม สำหรับสินค้าของเรานะครับหาซื้อได้ที่ Home Pro ไทยวัสดุ เมกะโฮม เพจ Hyundai Power Product และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ขอบคุณครับ